สวัสดีครับ วันนี้ก็สไปเดอร์แมนกระบี่ อยู่กันที่อ่าวต้นไทรนะครับ หลายท่าน ช่วยกันติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับในเพจสไปเดอร์แมนกระบี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรม หลากหลายแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว กิจกรรม adventure นะครับ ให้พวกท่านที่ติดตามรับชม หรือจะมาทำกิจกรรมร่วมกันกับผมนะครับ ไกด์เอพาเที่ยวหรือสไปเดอร์แมนกระบี่นะครับ เราติดตามนะครับช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กันด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น โรงแรมที่ดีๆไฮเวย์นะครับ กระบี่บีชรีสอร์ทนะครับ นี่ แล้วก็ด้านหลังเราก็จะเป็นรอบๆก็เป็นอ่าวต้นไทร นี่กิจกรรมหลักๆ ก็มีกิจกรรม adventure นะครับ มา ปีนผาเดิน trekking กันนะครับ ที่นี่มีจุดปีนผาที่ ติด top 10 ของโลกนะครับ อันดับ 10 เลยนะ มาเลย มาเลยครับ ที่ต้องมานะครับ แล้วเจอกันนะครับสไปเดอร์แมนมาแล้ว แล้วเจอกันนะครับทุกท่านเลย นะครับติดตามนะครับ เรามีกิจกรรมให้ท่าน ชื่นชมในนี่หาดอ่าวต้นไทรนะครับนี่เป็นประมาณนี้ นี่ตรงนี้ก็เรียกว่าต้นไทรทาวเวอร์ จุดที่เขามากระโดดร่มกันหรือมาปีนผากัน ตรงนี้ก็จะเป็น Melting Wall Fire Wall นะครับอยู่นี่ Melting แล้ว Fire Wall แล้วก็มา Cat Wall นะครับ ด้านหลังก็จะมีชื่อ wall ต่างๆนะครับตาม เดี๋ยวผมจะแนะนำไปเรื่อยๆนะฮะแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ